สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวิร์ดสุภูสุคนนะครับผมคลิปนี้ต้อมกับจะพาทุกคนมาเดินอยู่ที่สะพานเขียวนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ หกโมงนะครับผมของวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองทุกคน นี่ครับบรรยากาศ ว่าจะมีผู้คนนี่มาเดินเยอะไหมนะครับผม ตอนหกโมงนะครับ ไฟอะไรเขาน่าจะไม่ได้ติดตั้งนะครับผมนะเพราะว่ามีการก่อสร้างนั่นเองทุกคนอาจจะดูมืดๆนะครับผม โอ้โหเยอะอยู่นะครับ อาจจะดูมืดนะครับผมนะ นี่ โอ้โหแสงด้านหลังของเราสวยมาก ปกติเคยมาเดินแต่ตอนเวลา ประมาณตอนเช้านะครับผมนะมาเดินตอนเย็นนี่มันแบบว่า feel คนละ feel เลยทุกคน อนาคตนะครับผมเขาสร้างเสร็จน่าจะมีการ เอาไฟมาติดแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายนะครับผมนะของงานกาชาดสวนลุมพินีนะครับผมต้อมก็จะ ไปนะครับผมเพราะว่าจะเดินไปเลยนะครับผมด้านหน้าของเรา โอ้โห นักท่องเที่ยวน่าจะ มาจากสวนลุมพินีนะครับผม นี่เยอะอยู่นะ เขาก็เปิดให้ ไซต์นะครับผมตั้งแต่วันที่ สามสิบเดือนก่อนนะครับ เปิดให้ผู้คนประชาชนได้ มาเดินกันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนทาสีนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะทุกคน ใส่ราวกันตกเรียบร้อยนะครับ
แค่อยากลงชิมเฉยๆ ไม่มีไฟด้วย
บรรยากาศเดินซิวทุกคน สะพานเขียวก็ปรับปรุงใหม่ ก็จะมีลูกเล่นเยอะนะครับผม ทางเดินนะครับ นี่ครับผมนะ บางจุดก็มีไฟอยู่นะครับ เป็นไฟ เอ่อ จากด้านล่างนะครับผม เป็นไฟจากด้านล่าง ล่างบนนี้ยังไม่ทันได้มีการติดนะครับผม เพราะว่ามันอะไรก็ยังไม่พร้อมนะทุกคน ถ้าติดนะ เดินสายฝอกสายไฟพวกนี้นะครับผม ก็ต้องมีขั้นตอนนะครับ แต่ว่าอันนี้ปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวยังเดินอยู่นะครับ <laughs> นี่โอ้โห ตรงนี้มืดเลยทุกคน <laughs> มืดเลยครับตรงนี้นะ นี่ใกล้จะมาถึง ตรงแยกสารสินแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห <laughs> มืดนะครับผม ในคนเดียวนี่ต้อมก็ไม่กล้ามาเดินเหมือนกันนะครับ อันนี้มีคนมาเดินเยอะนะครับผมนะ ก็เลยลองเดินลงมานะครับ โอ้โห ขนาดเอาแสงโทรศัพท์ขึ้นนะครับผมนะ ยังมืดนะครับ โอ้โห มืดเลยทุกคน มืดเลยครับผมนะ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มาถึงแยกสารสินแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะสว่างนะครับ ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ตอมกับพาทุกคนมา <laughs> เดินอยู่ที่สะพานเขียวนะครับผมนะตอนเวลา หกโมงนะครับ ก็มืดนั่นแหละทุกคน ก็เห็นได้ว่า ไฟอะไรก็ยังไม่ทันได้ติดนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ